แม่ ไอ้หมอนทองครับ
ว้าย
จริง เรื่องจริง
จริงเหรอ
จริง
มีหลานแล้วเหรอ
มาบอกแม่ครับเพราะว่า อันนี้
หม่อนท้อง
แม่บอกมีไข่ใบเดียว
สรุปอันนี้เรื่องจริงหรือไม่จริงมึงเล่นหรือไม่เล่นเนี่ย
เรื่องจริงครับ
ต้องบอกว่าพิธีกรแล้วก็ดาราหนุ่มมากความสามารถค่ะออกมาประกาศข่าวดีนะคะว่าแฟนสาวเนี่ยกำลังตั้งท้องได้3เดือนแล้วค่ะก่อนอื่นนะคะต้องขอแสดงความยินดีกับคู่รักอย่างหนุ่มแจ็คแฟนฉันนะคะแล้วก็สาวใบหม่อนกิติยาค่ะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของฝ่ายชายมีการทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าสวมแหวนขอแต่งงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าเพิ่งผ่านมาไม่กี่เดือนเองค่ะล่าสุดนะคะแจ็คแฟนฉันเนี่ยออกมาประกาศข่าวดีรับปีใหม่เลยค่ะบอกว่าแฟนสาวอย่างใบหม่อนกิติยาเนี่ยกำลังตั้งท้องได้3เดือนแล้วทั้งคู่มีการเข้าไปสวัสดีปีใหม่มดดำคชาภาค่ะซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพรักแล้วก็มีการเซอร์ไพรส์บอกข่าวดีด้วยทางด้านของมดดำคชาภาก็เลยมีการโพสต์คลิปวิดีโอค่ะพร้อมกับข้อความบอกว่ามาอวยพรปีใหม่แฮชแท็กแจ็คแฟนฉันแล้วก็เหมือนแฮชแท็กเหมือนมีการแท็กไปที่แจ็คแฟนฉันแล้วก็ใบหม่อนบอกว่ามาเซอร์ไพรส์สุดแต่เป็นปีใหม่ที่กูช็อกมากคือมึงมีไข่ใบเดียวไงมึงสองคนแล้วเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวดีใจในที่สุดมึงมีลูกจนได้ดีใจด้วยนะที่ในที่สุดความรักของทั้งสองคนเดินทางมาถึงวันนี้ข่าวดีรับปีใหม่เลยปีมังกรพวกมึงติดลูกจริงๆในที่สุดปีมังกรฉันมีหลานหลายคนเลยเตรียมรับขวัญแล้วก็มีการแท็กไปที่อาจารย์นุ้ยแล้วก็คุณทรายมาดามฟินนะคะซึ่งแน่นอนว่าทางด้านของแจ็คแฟนฉันเนี่ยเขามีการโพสต์ภาพคู่กับใบหม่อนกิติยาพร้อมกับในมือถือที่ตรวจครรภ์แล้วก็เขียนแคปชั่นว่ามีลูกปีมังกรแฮชแท็กของขวัญปีใหม่ปีนี้ดีใจที่สุดในโลกเลยครับซึ่งก็มีเหล่าบรรดาคนในวงการบันเทิงเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงเป็นจำนวนมากค่ะอย่างไรก็ตามนะคะทางทีมข่าวThainewsเองต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ
แม่ ไอ้หมอนทองครับ
ว้าย
จริง เรื่องจริง
จริงเหรอ
จริง
มีหลานแล้วเหรอ
มาบอกแม่ครับเพราะว่า อันนี้
หม่อนท้อง
แม่บอกมีไข่ใบเดียว
สรุปอันนี้เรื่องจริงหรือไม่จริงมึงเล่นหรือไม่เล่นเนี่ย
เรื่องจริงครับ จริงครับมาบอกแม่ครับ หลานแข็งแรงครับ
มันได้ลูกแล้ว
กี่เดือนแล้วอ่ะ
สามแล้วครับ น้องเลยไม่
สรุปมึงมีลูกแล้ว
ตั้งแต่ฮ่องกงอะ จริงมาบอกแม่คนแรกเลยครับ
ดีใจด้วยขอให้ตอนมีลูกสุขภาพแข็งแรงนะ
ขอบคุณมาก
เอามึงท้องสรุป
เราจะมีหลานกันแล้วนะ
ไอ้
คุณตา คุณปู่
เดี๋ยว เรื่องจริงเรื่องจริงเพื่อน
อันนี้เรื่องจริงหรือไม่จริง
จริงครับ
มึงท้อง
ครับ เรื่องจริง
อ๋อมึงก็ได้แต่งงานแล้วแหละโอ้ดีใจด้วย
ครับขอบคุณครับ
อ๋อปีมังกร
ยังไม่แต่งครับยังไม่แต่งครับเลี้ยงลูกไปก่อนครับ
กูชอบ